มาแล้ว เริ่มต้นเช้าวันใหม่กับ หูหมี เดี๋ยวเราจะเริ่มแกะ จากตรงนี้ก่อนทั้งอัน แล้วก็จะดูว่ามันแคบ กว้างแค่ไหนนะครับ แล้วก็จะมาเจาะรูใส่ลงไป เออความจริงเราก็สามารถแกะได้จากไม้ชิ้นเดียวนะ แต่ป่านนะเป็นคนที่เสียดายเนื้อไม้ เพราะถ้าเราจะ แกะอย่างเงี้ยทั้งอันใช่ไหม ไม้ที่ต้องเสียไปอ่ะมันจะมีเยอะมาก ก็เลยชอบเลือกที่จะทำส่วนเล็กๆอ่ะมาติดภายหลังครับ จูนจูนจูนอย่างกับยานอวกาศลง ดาวอังคาร อ่าโอเค แต่ทีนี้ป่านว่าแถวแถวนี้น่าจะลงมาให้มากกว่านี้ครับ เราก็ต้องทำให้มัน คลอดลง อ่า พิถีพิถันหน่อยนะทำทั้งที สนุกมากครับ เหนื่อยมาก แล้วก็มีร่องรอยที่คาดไม่ถึงเยอะมาก เช่นตรงนี้เป็นไฮไลท์เลย ตอนมันมามาเป็นไม้ท่อนครับ มันมองไม่เห็นนะ ก็แกะแกะไปเรื่อยๆ แล้วมันตรงกับตำแหน่งที่น่าสนใจพอดี เช่น แล้วก็ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตอนอยู่ข้างนอกมันก็เป็นสีเข้มๆครับ ก็ได้เป็นลายที่แบบ เออ เท่มาก ประหลาดมาก แล้วก็มีเทคนิค ที่ มีเฉพาะไม้บางชนิดที่ทำได้ ไม้เนื้อแข็งอะไรเงี้ยครับ เนี่ย การรับน้ำหนักของมันไม่งั้นมันจะพังด้วย เสร็จแล้วพี่หมี ตอนสุดท้ายมีเพิ่มก้อนปริศนาตรงนี้ครับ ที่ อดีตชาติเคยเป็นเต่าทอง แต่ว่าเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ลงสีมันสวยกว่า ก็เลย แล้วแต่คนจินตนาการนะ แต่ให้รู้ว่ามันเคยเป็นเต่าทอง ทาดา ทาดา เฮ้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 